สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอรายงานเรื่อง บทวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 1 การนำเสนองบการเงินฉบับปรับปรุงปี 2565 กับงบการเงินของบริษัทโมชิโมชิ รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน จัดทำโดย นางสาวสรารัตน์ ทองประศรี นางสาวนพมาศ ฉิมลี นางสาวชลดาวารี นางสาวพิชดา สรสิทธิ์ นางสาวสิรินภา นาแถมพลอย นางสาวนภาพร ประกอบทอง และนางสาวมาลิสา พลศรี 1 ย่อหน้าที่ 9 เรื่องจุดมุ่งหมายของงบการเงิน ตามที่มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 1 ย่อหน้าที่ 9 กำหนดจุดมุ่งหมายของงบการเงิน กล่าวคืองบการเงินเป็นการนำเสนอฐานะและผลการดำเนินงานของกิจการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับฐานะการเงิน ผลการดำเนินงาน และกระแสเงินสดของกิจการ ดังนั้นงบการเงินจึงควรให้ข้อมูลทุกข้อดังต่อไปนี้เกี่ยวกับกิจการ 1. สินทรัพย์ 2. หนี้สิน 3. ส่วนของเจ้าของ 4. รายได้และค่าใช้จ่าย รวมถึงผลกำไรและขาดทุน 5. เงินทุนที่ได้รับจากผู้เป็นเจ้าของ และการจัดสรรส่วนทุนให้ผู้เป็นเจ้าของในฐานะที่เป็นเจ้าของ 6. กระแสเงินสด ซึ่งงบการเงินของกิจการบริษัทโมชิโมชิ รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 1 ในย่อหน้าที่ 9 ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ 2. ย่อหน้าที่ 16 ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 1 ย่อหน้าที่ 16 ระบุว่างบการเงินที่จัดทำตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินต้องเปิดเผยการถือปฏิบัติตามมาตรฐานอย่างชัดเจนในหมายเหตุประกอบงบการเงินโดยไม่มีเงื่อนไข บริษัทโมชิโมชิ รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ได้ถือปฏิบัติตามมาตรฐานรายงานทางการเงินฉบับใหม่และฉบับปรับปรุงที่บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ซึ่งไม่มีผลกระทบที่มีนัยสำคัญของบริษัท นอกจากนี้มีการปรับปรุงมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 1 เกี่ยวกับการนำเสนองบการเงิน โดยเปลี่ยนการเปิดเผยจากนโยบายการบัญชีที่มีนัยสำคัญ เป็นนโยบายการบัญชีที่มีสาระสำคัญ และให้แนวทางในการพิจารณาว่าสาระสำคัญหรือไม่ ดังนั้น บริษัทไม่จำเป็นต้องเปิดเผยนโยบายการบัญชีที่ไม่มีสาระสำคัญ และหากเปิดเผยต้องไม่บดบังข้อมูลที่มีสาระสำคัญ การปรับปรุงมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 8 เรื่องนโยบายการบัญชี การเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชี และข้อผิดพลาด ได้มีการปรับปรุงคำนิยามของประมาณการทางบัญชี เพื่อช่วย ให้บริษัทสามารถแยกความแตกต่างระหว่างการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชี ซึ่งให้รับรู้ผลกระทบตั้งแต่วันที่เปลี่ยนแปลงเป็นต้นไป กับการเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชี ซึ่งต้องถือปฏิบัติย้อนหลังเสมือนใช้มาตรฐานใหม่มาตลอด การแยกความแตกต่างนี้มีความสำคัญ เนื่องจากมีผลต่อวิธีการบันทึกบัญชี และรายงานข้อมูลทางการเงิน การปรับปรุงมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 12 เรื่องภาษีเงินได้ กำหนดให้บริษัทรับรู้ภาษีเงินได้รอตัดบัญชีที่เกิดจากรายการเดียวกันซึ่งก่อให้เกิดผลต่างชั่วคราว ทั้งที่ต้องเสียภาษีและที่ใช้หักภาษีในมูลค่าเท่ากัน การปรับปรุงนี้มีผลกับรายการที่เกิดขึ้นในหรือหลังวันเริ่มต้นของรอบระยะเวลาเปรียบเทียบแรกสุดที่นำเสนอ โดยบริษัทต้องรับรู้สินทรัพย์และหนี้สินภาษีเงินได้รอตัดบัญชีที่เกี่ยวข้อง ณ วันเริ่มต้นของรอบระยะเวลาเปรียบเทียบและผลกระทบสะสมให้รับรู้ในกำไรสะสมยกมา เมื่อมาตรฐานมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มกราคม 2566 บริษัทรับรู้ดังนี้ สินทรัพย์ภาษีเงินได้รอตัดบัญชีเพิ่มขึ้น 155.32 ล้านบาท หนี้สินภาษีเงินได้รอตัดบัญชีเพิ่มขึ้น 148.34 ล้านบาท กำไรสะสมเพิ่มขึ้น 6.98 ล้านบาท ทั้งนี้บริษัทไม่ได้ถือปฏิบัติมาตรฐานฉบับปรับปรุงก่อนวันที่มีผลบังคับใช้ ย่อหน้าที่ 51 ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 1 ย่อหน้าที่ 51 กล่าวถึงให้กิจการต้องระบุชื่อส่วนประกอบของงบการเงิน และหมายเหตุประกอบงบการเงินแต่ละสัดส่วนอย่างชัดเจน 1. ชื่อของกิจการที่เสนอรายงาน คือ บริษัท โมชิโมชิ รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน 2. มีการระบุชัดเจนว่างบการเงินนั้นเป็นงบการเงินของกิจการ โดยแสดงชื่อเป็นบริษัท โมชิโมชิ รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน 3. มีการระบุวันที่สิ้นรอบระยะเวลารายงาน คือสิ้นสุด ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2566 4. สกุลเงินที่ใช้ในการนำเสนองบการเงินเป็นสกุลเงินบาท ซึ่งเป็นสกุลเงินที่ใช้ในการดำเนินงานของกิจการ และได้แสดงไว้ในรายงานงบการเงินเรียบร้อยแล้ว 5. จำนวนหลักที่ใช้ในการแสดงจำนวนเงินในงบการเงินกิจการใช้หน่วยเป็นบาท ย่อหน้าที่ 90 มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 1 ย่อหน้าที่ 90 และการเปิดเผยของบริษัท โมชิโมชิ รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บริษัทเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับภาษีเงินได้ในงบกำไรขาดทุน และหมายเหตุประกอบงบการเงิน โดยแยกเป็น 1. ค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้รวม ประกอบด้วยภาษีเงินได้ของงวดปัจจุบัน และภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี รับรู้ในงบกำไรขาดทุน ยกเว้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับรายการในกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่น หรือส่วนของเจ้าของ 2. ภาษีเงินได้ของงวดปัจจุบัน คำนวณจากอัตราภาษีตามกฎหมายที่มีผลบังคับใช้หรือคาดว่าจะใช้ ประเมินโดยผู้บริหารจากการยื่นแบบแสดงรายการภาษี หากกฎหมายภาษีมีการตีความต่างกัน จะตั้งประมาณการภาษีที่คาดว่าจะต้องจ่าย 3. ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี รับรู้เมื่อเกิดผลต่างชั่วคราวระหว่างฐานภาษีของสินทรัพย์ หนี้สินกับราคาตามบัญชี ไม่รับรู้ในกรณีที่เป็นการรับรู้เริ่มแรกของรายการที่ไม่ใช่การรวมธุรกิจ และไม่มีผลกระทบต่อกำไรขาดทุนทางบัญชีหรือภาษี คำนวณจากอัตราภาษีที่มีผลใช้ หรือคาดว่าจะใช้เมื่อใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์หนี้สินนั้น ย่อหน้าที่ 137 ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 1 ย่อหน้าที่ 137 กล่าวถึงกิจการต้องเปิดเผยจำนวนเงินปันผลที่กิจการเสนอหรือประกาศจ่ายระหว่างรอบระยะเวลาบัญชีนี้ ซึ่งบริษัท โมชิโมชิ รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ได้รับรู้เป็นรายการจัดสรรส่วนทุนให้แก่ผู้ถือหุ้นทุน พร้อมทั้งจำนวนเงินปันผลต่อหุ้น โดยเปิดเผยในงบกำไรขาดทุนและในหมายเหตุประกอบงบการเงิน ปี 2565 รอบที่ 1 อนุมัติวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 รูปแบบการจ่าย หุ้นปันผล 15 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นปันผล หรือ 0.0667 บาทต่อหุ้น เงินสด 0.0074 บาทต่อหุ้น จ่ายจริงวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ทุนสำรองตามกฎหมาย 6,653,339 บาท รอบที่ 2 อนุมัติวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 รูปแบบการจ่าย เงินสด 3.4908 บาทต่อหุ้น จ่ายจริงวันที่ 9 ธันวาคม 2565 รวมที่จ่าย 837,792,000 ทุนสำรองตามกฎหมาย 6,731,492 บาท ปี 2566 อนุมัติวันที่ 25 เมษายน 2566 รูปแบบการจ่าย หุ้นปันผล 10 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นปันผล จำนวนไม่เกิน 30 ล้านหุ้น หรือ 0.10 บาทต่อหุ้น เงินสด 0.10 บาทต่อหุ้น จ่ายจริงวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 จำนวนที่จ่ายจริง หุ้นปันผล 19,954 หุ้น มูลค่า 29,999,954 บาท เงินสด 30,000,046 บาท รวมทั้งสิ้น 60 ล้านบาท หรือ 0.20 บาทต่อหุ้น ความแตกต่างที่สำคัญของหลักการระหว่างมาตรฐานรายงานทางการเงินของกิจการที่มีส่วนได้ส่วนเสียสาธารณะ เป้ และมาตรฐานรายงานทางการเงินของกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ หรือ เอ็นเป้ 1. การนำเสนองบการเงิน เอ็นเป้ จัดทำงบการเงินเพื่อวัตถุประสงค์ทั่วไป นำเสนอรายการอย่างง่าย เป้ จัดทำตามมาตรฐานที่ซับซ้อนและครบถ้วนมากกว่า 2. งบฐานะการเงิน เอ็นเป้ ไม่มีรายการซับซ้อน เช่น มูลค่ายุติธรรมหรือการด้อยค่า เป้ รายการต้องใช้มูลค่ายุติธรรม การวัดมูลค่าที่เปลี่ยนแปลงได้ 3. งบกระแสเงินสด เอ็นเป้ ไม่จำเป็นต้องทำ แต่แนะนำให้ทำหากมีประโยชน์ เป้ จำเป็นต้องทำ 4. งบการเงินของกลุ่มกิจการ เอ็นเป้ ไม่จำเป็นต้องรวมงบการเงิน เว้นแต่สมัครใจ เป้ ต้องจัดทำงบการเงินรวมตาม TFRS 5. การจัดทำงบการเงินระหว่างกาล เอ็นเป้ ไม่บังคับ แต่ควรทำหากมีประโยชน์ เป้ จำเป็นต้องจัดทำ 6. การเปิดเผยข้อมูลทางการเงินตามส่วนงาน เอ็นเป้ ไม่บังคับ ส่วนเป้ ต้องเปิดเผย 7. การเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้อง เอ็นเป้ ไม่บังคับ หากไม่มีผลกระทบต่อผู้ใช้งบ เป้ จำเป็นต้องเปิดเผย 8. การเปิดเผยข้อมูลสำหรับเครื่องมือทางการเงิน เอ็นเป้ ไม่บังคับ ส่วนเป้ ต้องเปิดเผยรายละเอียดต่างๆ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ